วันนี้หมอจะมาพูดถึง 2 โรคหลักนะคะ ที่คนไข้มาด้วยลักษณะตุ่มหนอง หรือตุ่มอักเสบที่บริเวณศีรษะ แล้วตามมาด้วยผมร่วงแบบเป็นหย่อมและเป็นแผลเป็นของหนังศีรษะค่ะ และมีความสำคัญมากที่ต้องรีบรักษาค่ะ เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้นาน แผลเป็นที่เกิดขึ้นนั้นจะทำให้มีปัญหาเรื่องของผมร่วงเป็นหย่อม และผมอาจจะไม่กลับขึ้นซ้ำค่ะ โรคแรกที่จะพูดถึงนะคะ ก็คือการติดเชื้อราของหนังศีรษะแบบรุนแรงค่ะ ในคนที่เป็นเชื้อราของหนังศีรษะนะคะ ในบางรายเป็นแค่สะเก็ดนะคะ ในบางรายเป็นรุนแรงเป็นลักษณะตุ่มอักเสบเป็นตุ่มหนองได้ค่ะ และตามมาด้วยแผลเป็นที่บริเวณหนังศีรษะ และทำให้เกิดผมร่วงเป็นหย่อมแบบแผลเป็นได้ค่ะ มักจะพบเจอในเด็กและผู้สูงอายุ หรือในคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำนั่นเองค่ะ ถ้าแพทย์วินิจฉัยแล้วนะคะ สามารถรักษาได้ด้วยการรับประทานยาต้านเชื้อราอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับชนิดที่ 2 ที่จะพูดถึงที่เราพบเจอได้เรื่อยๆนะคะ เป็นตุ่มอักเสบลักษณะคล้ายๆสิวหัวช้างหรือเป็นหนองนะคะ ในบางรายที่เป็นมากๆมีการลามในรูขุมขนต่อๆกันได้นะคะ ในบางรายมีหนองร่วมด้วยนะคะ และตามมาด้วยผมร่วงอย่างรุนแรงได้ โดยลักษณะจะเป็นร่วงเป็นหย่อมๆในบริเวณที่อักเสบและเกิดแผลเป็นขึ้นค่ะ ซึ่งภาวะนี้ที่หมอจะพูดถึงอีกอันนึงก็คือ dissecting folliculitis ค่ะ เป็นการเกิดอักเสบนะคะ ลักษณะคล้ายสิวหัวช้างบริเวณหนังศีรษะค่ะ บางคนอาจจะกลายเป็นปื้นใหญ่เป็นลักษณะมีหนองร่วมด้วย และตามมาด้วยผมร่วงเป็นหย่อมๆและเป็นแผลเป็นบริเวณหนังศีรษะนะคะ มาจะเจอในเพศชายอายุประมาณ 18-40 ปีค่ะ ในบางรายนั้นจะมีอาการของสิวรุนแรงที่บริเวณใบหน้าและลำตัว และในบางรายมีปัญหาเรื่องของฝีอักเสบซ้ำๆบริเวณรักแร้ร่วมด้วยได้ค่ะ เป็นภาวะที่ค่อนข้างด่วนในการที่ต้องรีบรักษานะคะ ยาหลักที่ใช้ในการรักษาเป็นยารับประทานค่ะ จะแบ่งเป็น 3 กลุ่มนะคะ กลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มยาต้านอักเสบในกลุ่มยาฆ่าเชื้อค่ะ ก็จะมีการเลือกใช้ให้เหมาะสมกับคนไข้ในแต่ละรายๆนะคะ และยากลุ่มที่ 2 ต่อมาที่ใช้กลุ่มยากินสเตียรอยด์เพื่อลดการอักเสบในช่วงสั้น และยากลุ่มที่ 3 ในการเอามาควบคุมโรคกลุ่มนี้นะคะ ก็คือยากลุ่ม oral วิตามิน A หรือไอโซเทโนอินค่ะ แพทย์ก็จะประเมินเป็นรายๆไปค่ะสำหรับการรักษาเฉพาะที่ในโรคกลุ่มนี้นะคะ ในคนไข้บางรายแพทย์ก็จะพิจารณาฉีดยาเข้าไปที่บริเวณผื่นที่เป็นด้วยค่ะ แล้วก็ในบางรายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาด้วยวิธีอื่นๆนะคะ และยังมีปัญหาเรื่องหนองมากอาจจะต้องนำหนองออกอีกทีนึงค่ะ จากการใช้การผ่าตัดร่วมค่ะ